สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ยุทธนามหัจฉริยวงศ์ วันนี้ผมจะมาพูดในหัวข้อบำบัดน้ำเสียชุมชนอย่างไรให้ถูกต้อง ถูกสตางค์และถูกใจ ครับ สำหรับน้ำเสียชุมชนเนี่ยเป็นปัญหาอันหนึ่งนะครับที่ปล่อยลงสู่แหล่งน้ำต่างๆก็ทำให้น้ำแม่น้ำลำคลอง เกิดการเน่าเสียได้นะครับ เนื่องจากไม่มีการบำบัด นะครับหรือว่ามีระบบบำบัดแล้วก็ใช้ไม่ได้ผลนะครับไม่ใช้อะไรต่างๆนี่คือปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ ก็มีหลายชุมชนโดยเฉพาะอย่างเทศบาลหรือเมืองต่างๆนะครับที่มีการปล่อยน้ำเสียลงมาไม่มีการบำบัดก็เลยทำให้น้ำเน่าเสียนะครับนี่ก็คืออันหนึ่ง สาเหตุมาจากแหล่งกำเนิดเพราะฉะนั้นการที่เราจะบำบัดอย่างไรเราต้องดูที่แหล่งกำเนิดนะครับ แหล่งกำเนิดของน้ำเสียนี่จะมีอยู่3แหล่งใหญ่ๆก็คือน้ำเสียจากชุมชน น้ำเสียจากอุตสาหกรรม และน้ำเสียจากเกษตรกรรม สำหรับน้ำเสียชุมชน ก็เป็นแหล่งใหญ่แหล่งหนึ่งนะครับซึ่งส่วนใหญ่ ก็ยังไม่มีระบบบำบัดกันเยอะหลายๆแหล่ง นะครับซึ่งระบบบำบัดที่สร้างไปหลายๆที่นะครับก็ยังใช้ไม่ได้ เป็นส่วนใหญ่ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้รัฐบาลก็พยายามที่จะปรับปรุงแก้ไข นะครับนี่คือปัญหาหนึ่งที่เราจะต้องมาหาวิธีแก้ไขกัน นะครับสำหรับน้ำเสียชุมชน นะครับ แต่ละแหล่ง ก็จะมีโดยเฉพาะเราต้องดูจากแหล่งกำเนิดก็จะมีจากบ้านเรือนนะครับบ้านเรือนซึ่งจะเห็นว่า จะมีน้ำเสียจากครัวเรือน น้ำอาบ น้ำจากการซักล้างและน้ำส่วนอื่นๆซึ่งจะมีแหล่งต่างๆน้ำจากส้วมด้วยนะครับซึ่งพวกนี้ก็ต้องมีการ แยกบำบัด นะครับก่อนที่จะปล่อยออกไป แต่ส่วนใหญ่ บ้านเรา มักจะมีปัญหาโดยเฉพาะแหล่งชุมชนแออัด น้ำเสียจากหลายๆส่วนก็ไม่ได้มีการบำบัดและปล่อยลงสู่แหล่งน้ำทำให้เกิดน้ำการเน่าเสีย นะครับน้ำดำแล้วก็เหม็นด้วยนะครับนี่คือปัญหาใหญ่ที่จะต้องมาแก้ปัญหากัน นะครับ ซึ่งผมก็มีประสบการณ์ในการไปแก้ปัญหามาหลายแหล่ง นะครับจากที่ทำ นะครับเคยไปแก้ปัญหา โครงการใหญ่ๆหลายโครงการนะครับ อย่างเช่นที่โครงการที่รังสิต นะครับจังหวัดปทุมธานี ก็มีทาง เดนมาร์กนะครับเดนิด้าเขามาให้ความช่วยเหลือในการ ให้เงินช่วยเหลือแล้วก็ จ้าง ทางผู้เชี่ยวชาญไทยซึ่งก็มีผมกับ เพื่อนอาจารย์อีกท่านหนึ่งไปร่วมแล้วก็มีทางฝรั่งมานะครับซึ่งไปช่วยกันสำรวจ แล้วก็ดูว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับเพื่อที่จะแก้ปัญหาให้การบำบัดใช้ได้นะครับแล้วก็ถูกสตางค์ด้วยนะครับนี่ก็เลยมีการไปสำรวจ ซึ่ง พื้นที่ 95 ตารางกิโลเมตร ก็มี ระบบบำบัดจุดเดียวนะครับซึ่งตอนนั้นก็มีปัญหาที่เรื่องของน้ำเสียจากคลองด่าน ระบบ ลงทุนไป 20,000 กว่าล้านนะก็ยังใช้ไม่ได้ไม่ได้ใช้ด้วยนะครับนี่ก็คือปัญหาใหญ่ ก็เลย มาพิจารณาทบทวนว่า บริเวณรังสิตเราจะ แก้ปัญหาอย่างไรนะครับก็เลยมาทบทวนกัน และไปสำรวจซึ่งทางทีมผู้เชี่ยวชาญซึ่งมีผมด้วยไปร่วมดูแล้วนะครับจากพื้นที่ 95 ตารางกิโลเมตรเนี่ย มีคลอง 1คลอง 2คลองต่างๆหลายคลองนะครับเราก็ใช้พื้นที่เหล่านี้เป็นที่สำหรับแบ่งพื้นที่ แบ่งออกเป็นโซน ย่อยๆต่างๆ ก็จะได้ทั้งหมด 11 โซนก็ทำให้ มาคิดออกแบบระบบบำบัด ระบบรวบรวมน้ำเสีย นะครับแล้วก็พิจารณาเปรียบเทียบดูว่าระบบอันใหม่กับระบบอันเดิมที่มีจุดเดียวเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง จากการสำรวจรวบรวม แล้วก็ออกแบบ เบื้องต้นนะครับก็จะได้ตัวเลขมาว่า ค่าใช้จ่ายจะถูกลงไปเยอะนะครับเหลือแค่ 30% เองนะครับจาก6,000 กว่าล้านนี่ก็เหลือแค่1,000 กว่าล้านเองนะครับซึ่งจะเห็นว่า อันนี้ถูกสตางค์ไปเยอะนะครับ นี่ก็คือส่วนหนึ่งที่ได้ทำไปตอนหลังก็เลยเป็นนโยบายของทางรัฐบาลโดยเฉพาะกรมควบคุมมลพิษก็เลยมาแบ่งเป็นคลัสเตอร์ขึ้นมาแบ่งเป็น ส่วนๆเป็นเขตๆนะครับเป็นโซนๆนี่ก็เป็นนโยบาย คือการแบ่งออกเป็นโซนๆนี่มันดีตรงไหนดีตรงที่สามารถที่จะกำหนดงบประมาณได้ว่าในระยะ 20 ปีข้างหน้าเนี่ย ช่วง 5 ปี 10 ปี 15 ปีนี่เราควรทำตรงไหนก่อน เราก็ดูตรงไหนที่มีปัญหามาก เราก็แก้ปัญหาตรงจุดนั้นได้นะครับเพราะงบประมาณต่างๆ ก็สามารถที่จะใช้งบประมาณที่ไม่มากสามารถทำได้นี่ก็คือประโยชน์อันหนึ่งนะครับที่เราจะได้จากโครงการนี้นะครับก็เป็นอีกโครงการหนึ่งที่เป็นโครงการใหญ่ซึ่งเรามาใช้กับของจังหวัดหรือเมืองใหญ่ๆได้อย่างเช่นกรุงเทพก็จะมีการแบ่งเป็นโซนๆต่างๆนะครับเพราะพื้นที่เราก็สามารถที่จะ หาพื้นที่ในการ ออกแบบแล้วก็สร้างระบบบำบัดซึ่งมีขนาดเล็กแล้วก็ค่าก่อสร้างถูกมันถูกตรงไหนถูกตรงที่ท่อต่างๆที่รวบรวมมาก็เล็กนะครับแล้วก็ระบบบำบัดก็เล็กลงด้วยนะครับนี่คือส่วนหนึ่งที่จะได้ประโยชน์ อย่างเช่นกรณีคลองด่านนี่ครับ เห็นได้ชัดว่า ต้องรวบรวมน้ำเสียจากฝั่งธนบุรีนะครับ รวบรวมมาเสร็จก็สูบน้ำข้ามนะครับข้ามไปแล้วไปถึงคลองด่านนะครับสูบไปไกลนะครับก็ทำให้ค่าใช้จ่ายต่างๆมันเพิ่มขึ้นมา เพราะฉะนั้นการกระจาย ออกเป็นจุดต่างๆ เป็นโซนต่างๆอันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่ทำให้ ลดค่าใช้จ่ายไปเยอะ ก็คือเป็นวิธีการที่ถูกต้องอันหนึ่งนะครับและถูกสตางค์ด้วยซึ่งผมคิดว่าอนาคตก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องเอามาทำวิธีนี้กันเป็นส่วนใหญ่นะครับ หลายๆเมืองเราไม่สามารถที่จะหางบประมาณ มากๆเพื่อจะมาทำใหญ่ๆอย่างนั้นได้นะครับนี่คืออันหนึ่งที่เราเห็นสำหรับแหล่งกำเนิดอื่นๆผมคงไม่พูดนะครับก็จะมีเรื่องของ แหล่ง อุตสาหกรรมแล้วก็ด้านเกษตรกรรมก็เป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งน้ำที่ผ่านจากการบำบัดแล้วนะครับ เราสามารถเอากลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ได้ถ้าเรามีการกรองนะแล้วก็ทำให้มันสะอาดก่อนที่จะมาใช้ใหม่ ผมไปที่ญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นเมื่อปี 2536 ตอนนั้นไปดูงาน1 เดือนนะครับก็จะเห็น จากแหล่งเกษตรกรรมเนี่ยเขาจะนำน้ำที่ผ่านการใช้แล้วเนี่ยรวบรวมเสร็จเอากลับมา แล้วก็บำบัดทำให้ดีขึ้นแล้วก็เอากลับไปใช้ใหม่นะครับเพราะว่าอะไรเพราะเขาต้องเสียตังค์เอาน้ำจากแม่น้ำลำคลองมาใช้ก็ต้องเสียเงินแล้ว แล้วการทิ้งลงสู่แหล่งน้ำก็เสียเงินด้วยนี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ บ้านเราก็ควรจะเก็บเงินในส่วนนี้ด้วยนะครับ ซึ่งปัญหาน้ำจากเกษตรกรรมก็เป็นอีกอันหนึ่งส่วนน้ำจากอุตสาหกรรมเนี่ย มันก็จะมีพรบโรงงาน ที่มีการควบคุมอยู่แล้วนะครับกำหนดมาตรฐานได้ว่าไม่เกินเท่าไหร่นี่ก็คืออันหนึ่งที่ผมคงไม่ได้พูดในส่วนนี้ผมจะพูดในเรื่องของ ทำอย่างไรจะบำบัดน้ำเสียชุมชนนะครับเป็นหลักสำหรับวันนี้นะครับสำหรับน้ำเสียชุมชนเนี่ยอย่างที่ผมเรียนไปแล้วนะครับเนื่องจากเราต้องมาศึกษาความเหมาะสมว่าน้ำเสียเนี่ยในบริเวณพื้นที่เนี่ยอย่างที่ผมได้ไปสำรวจ 95 ตารางกิโลเมตรเนี่ย ก็จะมีพื้นที่กว้างนะครับแล้วเราใช้แผนที่ภาพถ่ายดาวเทียมมาเดี๋ยวนี้เราใช้ภาพถ่ายทางอากาศได้นะครับสามารถที่จะ ดูว่าเราจะวางตรงไหนอะไรต่างๆเราวางเส้นทางเรากำหนด แต่การออกแบบเราต้องมอง ถึง 20 ปีข้างหน้านะครับทุกระยะ 5 ปี 5 ปี 10 ปี 15 ปี 20 ปีว่าแต่ละช่วงนี้จะมีความเจริญบ้านเรือนเพิ่มขึ้นแค่ไหนปริมาณน้ำเสียมีเท่าไหร่นะครับจากตัวนี้ก็จะมาคำนวณหาปริมาณน้ำเสีย ระบบรวบรวมน้ำเสียแล้วก็ระบบบำบัดน้ำเสียด้วยนะครับซึ่งจะมาคิดราคาคิดต่างๆได้ ว่างบประมาณที่เราต้องใช้เท่าไหร่นี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง